ครับ ก็สวัสดีทุกๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ จากพระกิ่งนะครับ ก็มาดูเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผม ซึ่งก็เป็นพิมพ์ที่พิเศษพิเศษนะครับผม แล้วก็แปลกๆ นะครับ เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ครับ แล้วก็มาเริ่มกันจากองค์นี้ก่อนนะครับ ก็ไปค้นเจอตรงช่วงหลวงปู่ทวดด้วยกันนั่นแหละครับผม ก็เลยยังไม่ทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ก็กะว่าจะให้พระกิ่งหมดแล้วก็จะทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผม ครับ ซึ่งพิมพ์นี้เป็นพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าไม่ใหญ่นะครับ ก็เล็กๆ ผู้หญิงอาราธนาขึ้นคอนี่ก็โอเคนะครับผม ไม่ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ที่ว่าพิเศษคือหน้าแหงนนะครับผม <laughs> หน้าท่านจะแหงนนะครับ ก็แปลกๆ ดีนะครับผม ดูหน้าตาท่านแหงนนะครับ <laughs> ดูก็แปลกดีนะครับ เป็นหน้าแหงนๆ นะครับ ดูหน้าแหงนๆ พูดถึงว่าก็เออครับ ไม่รู้มัน คนที่ทำพิมพ์พระขึ้นมานะครับ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะครับ ที่เกี่ยวโยงกับหน้าแหงนนะครับผม ถึงได้ทำพิมพ์นี้ออกมานะครับ มันก็แปลกดีนะครับผม ท่านก็แปลกดีนะครับ โอ้ย พูดจะผิดแล้วครับ <laughs> ดูหน้าตาท่านสิครับ แหงนนะครับ หน้าแหงนนะครับผม ครับ องค์นี้ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เขาก็ไม่แหงนเท่าไหร่ครับ แต่องค์นี้จะแหงนนะครับ ถึงแหงนอยู่แต่ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่สำหรับองค์นี้แปลกนะครับ หน้าแหงนนะครับ <laughs> ก็แปลกดีนะครับผม ก็เลยเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็แปลกดีนะครับผม แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยก็เป็นการดีนะครับผม ก็จะได้เป็นการศึกษาพระร่วมกันนะครับผม เป็นเพราะอะไรท่านถึงได้ทำเป็นพิมพ์นี้ขึ้นมานะครับผม เป็นพิมพ์หน้าแหงนนะครับ ก็แปลกดีนะครับผม แต่ก็สวยนะครับผม สวยงดงามครับ ถึงพระอาจจะถูกวาง อาจจะสกปรกไปหน่อยนะครับผม ก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ผมก็ว่าจะล้างเอาน้ำมนต์เช็ดๆออกอยู่ครับผม ล้างออกให้ท่านนะครับผม รู้สึกว่าพระที่วางไว้น่าจะถูกธูปเทียนนะครับ ก็เลยอาจจะเปื้อนไปหน่อยนะครับผม ก็เลยอาจจะไม่สวยงามนะครับผม ดูสกปรกไปเลยนะครับผม แต่พุทธคุณท่านก็สูงนะครับผม สำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผม เขาบอกว่ามีหลวงปู่ทวดไว้ไม่ตายโหงนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ครับ ก็แปลกดีนะครับ เป็นพิมพ์ที่แปลกดีนะครับผม หน้าแหงน <laughs> หน้าแหงนนะครับผม หน้าแหงนนะครับ โอ้ ครับผม ก็นี่นะครับ เออ ครับ ก็ <laughs> โอ้ ครับ ทำคลิปไปด้วยก็หัวเราะไปด้วยนะครับ คงไม่ว่ากันนะครับผม แต่ไม่ใช่บ้าหรอกครับ ก็ดูลักษณะพระท่านก็ เออ ครับ ก็แปลกดีนะครับ หน้าแหงนนะครับผม <laughs> เออ ต้องมีอะไรสักอย่างครับที่คณะได้ทำพระขึ้นมาครับ ถึงได้ทำเป็นหน้าแหงนนะครับ ต้องถูกวาระอะไรสักอย่างนะครับ ที่สร้างพระนี้ขึ้นมานะครับผม ก็เป็น <laughs> กับด้วยหน้าแหงนนะครับ เออ ครับ เออ ก็แปลกดีนะครับผม ครับ แต่ว่าก็คือพระไม่ได้ผ่านการล้างนะครับ ก็ยังสกปรกอยู่นะครับ ก็อาจจะเส้นลวดลายอะไรก็ยังไม่คมชัดนะครับ เพราะว่ามีอะไร สิ่ง อะไรล่ะ ปกคลุมอยู่นะครับ ถ้าล้างออกไปนี่ก็ โอ้ แจ่มแล้วนะครับผม ก็ถือว่าสวยครับ สวยงดงามนะครับผม นี่ครับ ถ้าล้างออกไปนะครับ สวยนะครับ <laughs> หน้าแหงนนะครับผม เออ ก็แปลกดีนะครับผม แต่ถ้าใครผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ก็ถือว่าศึกษาพระร่วมกันนะครับผม สวยครับ สวยงดงามนะครับผม คือพระยังไม่ล้างนะครับ ว่าจะไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับผม อาจจะสกปรกอยู่นะครับผม เดี๋ยวถ้าล้างก็คงแจ่มนะครับผม สวยนะครับ พูดมาแล้วก็ขำนะครับ ขำไม่ใช่ขำพระนะขำพระนะครับขำตัวเองที่ ไม่รู้จะพูดอะไรให้ฟังนะครับผมก็เลยขำนะครับผม ดูหน้าตาท่านก็เหงียนเลย <laughs> หลวงพ่อก็ อย่าว่าลูกหลานนะครับ ไม่ใช่ลูกหลานอะไรนะครับคือขำคือไม่มีข้อมูลที่จะพูดให้ ผู้ที่เข้ามาดูคลิป รู้ว่าพระไปยังไงมายังไงนะครับผม แต่ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษที่ท่านเก็บสะสมไว้นะครับให้ลูกหลานนะครับ คือยังไม่ได้เข้ากรอบอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม ก็วางหิ้ง โต๊ะหมู่บูชานะครับก็ถูก ธูปเทียนนะครับปกคลุมไปหมดเลยนะครับผม แต่ก็ไม่ใช่ว่าท่าน ดูด ขีบกอกยาไม่ใช่นะครับผมก็เป็นนี่ครับคราบนี่นะครับที่ติดนะครับผม ครับแล้วก็มาดูองค์นี้กันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับองค์นี้ก็ไม่เหงียนเท่าไหร่ครับก็เหงียนอยู่ครับแต่ว่าไม่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เหงียนอยู่ ก็เหงียนอยู่ครับผม แต่น่าจะคนละเนื้อกันนะครับรู้สึกว่ามันคนละสีกันอยู่ครับ นี่ยังไงไม่ทราบนะครับว่า นี่ สนิม เกิด คือพระเก่าก็น่าจะเกิดสนิมอะไรคมขึ้นมาด้วยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแปลงของเนื้อพระนะครับผม นี่ก็สวยครับองค์นี้ก็สวยครับผม เป็นพิมพ์ที่ไม่ใหญ่นะครับผู้หญิงรัตนาคอนี่ใส่กรอบนะครับ สวยนะครับ คมชัดดีนะครับผม สวยครับ ก็พิมพ์แปลกๆดีนะครับผม ครับสวยครับ ครับก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ยังไงก็กดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับมาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม แต่ถ้าใครอยากติดต่อพูดคุยอะไรก็ทัก ตรงคอมเมนต์ข้อความได้นะครับผม เดี๋ยวช่วงไหนก็จะตอบให้นะครับผมแต่ถ้าราชาก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ทักมาได้นะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้พระคุณเจ้าปกปักรักษาทุกท่านครับอยู่ดีมีแรงครับผม สุขภาพแข็งแรงนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ